สวัสดีค่ะชาวพฤษภทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงภาพรวมนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ ค่ะอาจารย์จะ สับไพ่เพื่อเปิดดวงชาวพฤษภเลยนะคะ ได้ไพ่5ดาบนะคะ The Emperor 2ถ้วย 4เหรียญ 6ดาบ ราชินีดาบ ไพ่สตาร์ ไพ่ Chariot นะคะ ไพ่2ดาบ ไพ่ Strength 7ดาบ ตำแหน่งสรุปได้2ไม้เท้านะคะ หน้าไพ่นะคะ ไพ่ตัวตนเนี่ย ได้ไพ่5ดาบ ไพ่ใบนี้อาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่แห่งความเขาเรียกว่ามั่นอกมั่นใจ ความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากนะคะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ ชาวพฤษภอาจจะ ทำอะไรแบบมีความเชื่อมั่นทำอะไรก็แบบเต็มที่กับสิ่งที่จะทำโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะตำแหน่งการงานเป็นไพ่สเตรนนะคะ เป็นไพ่แห่งการแบบ control งานได้ควบคุมบริหารจัดการเก่งมากนะคะ ทุกอย่างอยู่ในอุ้งมือของชาวพฤษภได้ทำงานชิ้นใหญ่ๆได้นะคะ เพราะไพ่ขยายคุณได้ไพ่ The Emperor ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานจะโดดเด่นเลยในเดือนกันยายนสำหรับชาวพฤษภนะคะ งานคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจคุณก็แบบทำกำไร ถ้าคุณทำงานบริษัท คุณก็ยังมีความมั่นคงมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ 5ดาบกับ The Emperor เป็นทหารตำรวจ เป็นเกี่ยวข้องกับ การเมืองการปกครองอบต.หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะก็ในเนื้องานแบบนี้วิศวกรงานช่างอะไรพวกนี้ก็ยังถือว่าดีมากๆเลยนะคะในแนวธุรกิจการบริหารจัดการนะคะไพ่ Strength Emperor นะคะก็ถือว่าทุกอย่างชาวพฤษภควบคุมงานได้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีความสำเร็จ เกิดขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าน้องๆอยู่ในวัยเรียน นักเรียนนักศึกษาก็มีความโดดเด่นในการเรียนค่ะผลคะแนนออกมาดีนะคะเป็นที่ รักใคร่ของครูบาอาจารย์แน่นอนเลยนะคะ ในตำแหน่งการเงินเนี่ยนะคะเดือนนี้การเงินเป็นไพ่ Emperor ก็แปลว่าเงินก้อนใหญ่นะคะรับทรัพย์ก้อนโตได้นะคะแต่รับทรัพย์แบบต้องขยันมากๆนะ การทำอะไรต้องทุ่มเทนั่นแหละค่ะก็งานเนี่ยก็คือคุณต้องเต็มที่กับมันจริงๆนั่นแหละนะคะต้องลงทุนลงแรงต้องไฟท์กับงานมากๆก็จะได้รับความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่กลับมาในการทำการลงทุนนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของการสื่อสารการพูดคุยสังคมนะคะ ได้การยอมรับเป็นอย่างดีเพราะอาจารย์มองชาวพฤษภจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ รู้จักจังหวะจากโคนนะรู้จักจังหวะรับจังหวะรุกได้เป็นอย่างดีนะคะ2ถ้วยและไพ่ตัวตนเป็น5ดาบบทเอาจริงเอาจัง คุณก็เอาจริงเอาจังแต่บทที่รู้จักอารมณ์อร่วยอย่างเงี้ยนะคะไพ่2ถ้วยทำได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือในตำแหน่งครอบครัว4เหรียญแปลความมั่นคงค่ะที่บ้านนะคะก็บ้านที่อยู่อาศัยดีครอบครัวมั่นคงนะคะ ญาติพี่น้องก็เข้าใจกันดีนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็อาจจะแปลว่าสุขภาพนี่ให้ระวังเกี่ยวข้องกับ อาการไมเกรนปวดศีรษะนะคะอาจารย์มองแล้วก็ ปวดเมื่อยช่วง กล้ามเนื้อหน้าอกเข่าขาเนี่ยจะเป็นปัญหาอยู่บ้างเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้นเป็นโรคร้ายแรงนะอันนี้ดูนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งในเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะ ชาวพฤษภนะคะเป็นไพ่6ดาบนะคะ อาจารย์มองถ้าคุณเจอปัญหาในเรื่อง ลูกน้องลาออกเครียดในเรื่องปัญหาลูกน้องอยู่ในช่วงที่ผ่านมา เดือนกันยายนเนี่ยนะคะชาวพฤษภจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องลูกน้องได้ออกไปคุณก็มีลูกน้องหน้าใหม่เข้ามาได้นะคะปัญหานี้จะคลี่คลายนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของลูกก็ได้ลูกก็อาจจะแปลว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลไปเรียน ต่อต่างจังหวัดต่างประเทศแต่ช่วงนี้ต่างประเทศก็อาจจะเป็นปัญหาอาจจะได้ข่าวดี ได้เดินทางสอบชิงทุนได้แต่อาจจะ ชะลอหรือ เขาเรียกว่าอะไรเลื่อนเวลาออกไปก่อนก็ได้นะความหมาย6ดาบมันคือระยะเวลาที่อาจจะช้าเนิ่นนานแต่ได้รับความสำเร็จอาจจะมีประกาศว่าติดสอบชิงทุนได้โน่นนี่นั่นแต่อาจจะรอจังหวะของการเดินทางก็ได้นะคะแล้วก็ในตำแหน่งปัญหาอุปสรรคเนี่ยเป็นไพ่ราชินีดาบนะคะ ถ้าศัตรูเนี่ยก็ต้องระวัง ชาวพฤษภเนาะระวังผู้หญิงผิวสองสีไปถึงค้ำ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีอายุสักประมาณ 30 อัพขึ้นไปเนี่ย นะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะลักษณะ ผิวสองสีถึงค้ำอายุ 30 ขึ้นไปอาจจะเป็นเกณฑ์คำพูดความไม่เข้าใจกันได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะแล้วก็ในตำแหน่งคู่ของคนรักเป็นไพ่สตาร์เป็นไพ่ชาริออตขยาย ราชินีดาบนะคะชาวพฤษภก็ต้องระวังในแง่ของความไม่เข้าใจกันบ้างอาจารย์มองนะไพ่สตาร์เล็งลัคนาอาจจะคนรักของพฤษภอาจจะน้อยอกน้อยใจที่พฤษภไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาหรือเปล่าทำแต่งานเกินไปไหม อันเนี้ยต้องให้เวลาอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะคะอาจารย์มองความไม่เข้าใจกันในแง่ของ ความไม่มีเวลาให้กันมากกว่านะคะไม่ได้เรื่องของ จะรักซ้อนรักสามเศร้าหรอกเป็นเรื่องที่นี่แหละ อารมณ์คำพูดความเหินห่างหรือความที่ ระยะทางที่มันไกลกันก็ได้อาจจะอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ว่าไปก็เลยอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพเป็นชาริออตถือว่าแข็งแรงนะคะแต่ให้ระวังสุขภาพของคุณพ่อนะระวังสายตา นะคะ สายตาเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะแล้วก็ ระวังช่วง คอบ่าไหล่ นะคะอาจจะเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ ส่วนตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่ สองดาบเนี่ยอาจารย์มอง เรื่องของการสนับสนุนก็อาจจะมองว่า คือต้องเห็นผลงานอะไรประมาณนี้แต่อาจารย์มองชาวพฤษภทำได้อยู่แล้วแหละไพ่การงานเป็นไพ่สเตรนแต่เพียงแต่ผู้ใหญ่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าประจบได้นะเขาต้องดูว่าเราทำงานเนี่ย มีผลงานจริงเขาก็สนับสนุนอะไรประมาณนั้นเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าพูดน้อยก็ได้ไม่ค่อยพูดเพราะฉะนั้น ชาวพฤษภอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง เข้าไปหาไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ก่อนไปแสดง เขาเรียกว่า มีโปรเจกต์มีโครงการอะไรเราก็เข้าไปนำเสนอไปพูดคุยอย่างนั้นก่อนก็ได้นะคะอาจารย์มองสามารถที่จะแปลเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะส่วนตำแหน่งสรุปเป็น2ไม้นะคะก็ถือว่าดีนะคะ สองไม้แปลว่าอะไรแปลว่าการได้รับความร่วมมือนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีไพ่ที่มองว่า7ดาบเนี่ย พอ7ดาบอยู่ลาภะนะ7ดาบถ้ามีไพ่ขยายดีเงี้ยอาจารย์แปลในความหมายดีว่า ชาวพฤษภรู้จักเอาตัวรอด นะคะรู้จักใช้ไหวพริบปฏิภาณของตัวเอง เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า ลื่นเป็นปลาไหลก็ได้ก็คือคุณไม่จนมุมใครง่ายๆอ่ะนะ5ดาบกับ7ดาบอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะ ถือว่าเก่งถือว่าฉลาดนะเหนือเมฆอ่ะแปลงั้นเลยนะคะโอเคก็ถือว่าสุดยอดนะคะในเดือน กันยายนสำหรับชาวพฤษภนะคะเรามาดูไพ่ที่จะเป็นเลข โชคลาภสำหรับ ชาวพฤษภนะคะ ขอ2ใบนะคะ ได้589นะคะ เลขโชคลาภ589ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแล้วก็ยังไงถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ